ถ้าชีวิตนี้ไม่มีกรรชัย ก็ไม่มีมดดำ เปิดคลิปอวยพรวันเกิดแด่พี่ชายสุดที่รัก สมกับสเตตัสคู่จิ้น คู่ปรับ คู่พี่น้องคนสนิท ที่แฟนๆทั่วประเทศ ต่างก็ทั้งรักทั้งเอ็นดูจริงๆ สำหรับสองพิธีกรมากความสามารถ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และมดดำคชาภาตันเจริญ หรือดีเจมดดำ เมื่อล่าสุด เนื่องในโอกาสวันดีวันคล้ายวันเกิด อายุครบ ห้าสิบสี่ ปี อย่างเป็นทางการของหนุ่มกรรชัย ทางด้านมดดำก็ไม่พลาดที่จะเปิดโหมดหวานออกสื่อ โดยการใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม แอดมดดำคชาภา เขียนข้อความร่ายยาวส่งมอบคำอวยพรพิเศษ แด่พี่ชายที่รักและเคารพ โดยมีเนื้อความว่า Happy Birthday แอดกรรชัย แค่อยากบอกพี่ว่ารักพี่มาก ถ้าไม่มีพี่หนุ่มกรรชัย ไม่มีมดดำ พี่รักพี่มาก สุขสันต์วันเกิดนะ อย่ารีบแก่ อมตะหนุ่มตลอดไป อยู่คู่กันอำมหิต แบบนี้ตลอดไป ขอให้กรรชัยเป็นกรรชัยมหาชน รักพี่นะ ปีนี้ด่าไม่ออก ปากเบี้ยว ขอบคุณชีวิตนี้ ที่มีกรรชัยในชีวิต รักพี่นะ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะงานนี้มดดำยังได้แนบคลิปวิดีโอสุดน่ารัก ซึ่งเผยให้เห็นบรรยากาศการมอบของขวัญวันเกิด ซึ่งก็คือกำไลข้อมือ พร้อมกับโมเมนต์หอมแก้มฟอดใหญ่ แถมเจ้าตัวยังบอกอีกว่า ชีวิตนี้ถ้าไม่มีกรรชัยก็ไม่มีมดดำ ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์นี้ ต่างก็หัวใจพองฟูไปตามๆกัน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ